เดี๋ยวรอวงหน้าก็ได้วงหน้ายังไงฝั่งก็ต้องออกแหละ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง กูขอบิวรถเป็นมุมนี้กัน
เสียรถได้เราไอ้ฟกตอนเนี้ย
คือเขา
เออ
คือเขาชนอ่ะเขาไม่ชนพี่ก็ชนผมอ่ะ
เฮ้ยยัดแม่
ครับครับครับ
เฮ้ย เฮ้ย airdrop เราไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เข่ามาร์คสี่ขับมานี่
อย่าเสียรถนะพี่ขอรถไว้อย่างน้อยคันถึงสองคัน
เฮ้ยบักกี้ขับสเปรย์แล้วสเปรย์แล้วแล้ว
กูเห็นแล้ว เป็ด MK ตายเลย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  MK เป็ด
พี่โคบ้านผมได้ปะพี่โคบ้านให้ผมเลย
ได้เดี๋ยวครบให้
กูขับให้กูขับให้
ไป
มันยัง smoke กันอยู่มันยัง
แม่รอบไม่ขึ้น
smoke กันอยู่มันยัง smoke กันอยู่
รู้เรื่อง
เฮ้ยใครมีไฟปะ
กูมีไฟ
มีไฟเข้าห้องน้ำเลย
เออได้
หน้าห้องน้ำให้เดี๋ยวเราติดหน้าห้องน้ำนึง
สโมกปิดไว้เยอะ
ผมยัด เอ็ดแม่
ปาไฟนะ
ไป
ปาไฟแล้ว
ไปเลยไปเลย
ไฟแล้ว
เดี๋ยวกูเติมสมองให้เรื่อยๆ
ไอ้เชี่ยโดนไฟมันเหล่ามาข้างนอกมันน็อกเหมือนกันมันน็อกเหมือนกัน
ใช่มันน็อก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 
มันเหลือ chicken alone มันเหลือ chicken alone
ตายแล้วตัวหนึ่งตายแล้วตัวหนึ่งกำลังไปเติม
จีนกูชุบได้เปล่า
ได้เดี๋ยว
ค่อยๆเล่นไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบพี่โฟไม่ต้องชุบ
เข้าใจเข้าใจโอเคโอเคเป็ดพี่มองไม่เห็นเหี้ยเลยรู้แล้ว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 
ผมคานหาตัวมันเอง
ขวา
หลังข้างหลังข้างหลังข้างหลังห้องน้ำข้างหลังห้องน้ำ
มันอยู่ในห้องน้ำเป็ด
ยังอยู่หลังห้องน้ำอยู่หลังห้องน้ำเอ้ากูไอ้สัตว์กูบอกมันอยู่หลังห้องน้ำ
อ้าวไอ้เหี้ย ไม่พอหนึ่ง
โอ้โห
กูหาไม่เจออ่ะ
พี่กี่ขามาพี่กี่ขามาพี่กี่ขามา
นิ่งๆก่อนได้ปะกินเขาเข้ามา
มึงฟังกูมีเน็ตหลังห้องน้ำนะเว้ย
เอาผมเล่นห้องนอกผมเล่นห้องนอก
เอาเน็ต
เฮ้ยเหมือนตายแล้วเหมือนตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
กูเติมสมองให้อีกลูก กูดึงเออเมื่อกี้ปิดไม่ทัน
ใช่ ตายแล้วกูไอ้สัตว์
กูเติมไปอีกลูกแล้วสมองอ่ะ รถมาอีกเปล่าเฮ้ยรถมานี่
รถมารถมาแต่โดนยิงอยู่
เฮ้ย มันเอาเนื้อรถมันคว่ำรถมันคว่ำ
เรายิงฟรีเรายิงฟรี
กูติดแฟลชอ่ะ
เฮ้ยใครปาแฟลชใส่ผมมา
ไอ้เหี้ยมันยังไม่ตาย
เอ้าไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสโมกออกไปเล่นรอบๆได้ฆ่าแม่งก่อนตีเนี้ย
ฟังพี่ขอ smoke ก่อนดิมี smoke ปะ
แป๊บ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 กู
ไปกดหัวมันได้นะเว้ย
drop แล้วกู drop แล้วกู drop แล้วสองลูก
ฟังพี่ใช้
เอาไปข้างหน้า ฟังโย
แผ่น smoky ไบแผ่น smoky ไบ
เดี๋ยวสโมกใต้ก่อนลูกนึง
ใคร smoke น้อยใคร smoke น้อยพี่กินเอาไปอีกเอาไปอีกสองพี่กินเอาไป
น้อย
เก็บแล้ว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 มีสี่ลูกมีสี่ลูก
อีกสอง เฮ้ยระเบิดมาพี่กินระวัง พี่กิพี่โฟก smoke เลย smoke หน่อย
โอเคโอเค get เฮ้ยระเบิดมาสองลูกระเบิดมาสองลูก
เยอะมากเลยเยอะมากเดี๋ยวกู smoke ให้กู smoke ให้
กูปั๊มยาทีนึงกูปั๊มยาทีนึงกูไม่ได้
กู smoke ให้ smoke ให้อีกลูกนึงเป็ดใกล้ๆ
โอเคพี่
ออกซ้ายตีนะกูออกซ้ายตีนะ
เออพี่โบออกซ้ายเลย
ผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว
เดี๋ยวกู smoke ไม่ตายให้ข้างหน้าต่อ
เอาเลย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 เลยกูจะตีมาแล้ว กูปาเบิดไปก่อนปาเบิดไปก่อน
ผมแฟดให้ผมแฟดให้ผมแฟดก่อนผมแฟดก่อนผมแฟดก่อนผมมีแฟดสองลูก
มันอยู่ในหลุมข้างหน้าเนี่ยออกซ้ายเจอเลยกิน
พี่โฟไปซ้ายสุดเลยพี่โฟไปซ้ายสุดเลย พี่กีวิ่งตรง
กี่เจอกี่เจอกี่เจอ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เฮ้ยกูมีเด็กกูมีเด็ก
โดนไปครึ่งหลอดตัวนึง
สวยเป็ด
โอ้จะน็อกตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
อุ้ยแม่อยาก
โอ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนั่นไม่น็อกเฉยไอ้สัส
โอ้โห
แม่ ก็แต่
ซากจัด
ถ้าเอาตามจริงดีที่สุดแล้วเว้ยเพราะว่าพี่เห็นตัวค้ำอีกสองตัว
ไม่
เดี๋ยวเออใช่
ดีแล้วพี่มัน คือเราไปไหนต่อไม่ได้แล้วเว้ย
มันยากโคตร มันยากโคตรเว้ยจริง
หรือว่าชนนี่ดีวะ
red dot เพื่อนกินมียัง
ๆมีนะเพื่อน รออยู่ ไปอัปเดต
เหยียบมาเหยียบมาเหยียบมาก่อน
โอเค
เหยี
รถแดง
ยบมาพี่เหยียบมาพี่เหยียบมาพี่
โอเค
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราจะเหยียบไปอย่างนี้กัน
ตรงนี้คนหนึ่ง mark 3คนหนึ่งมันยิงฟรีอยู่ กูช้าสุดแป๊บหนึ่ง
วิโอ้มีตัวหนึ่งไอสัตว์
เอาไงกลับเป้า
ในบ้านเหรอ
จะจอดตรงพี่โฟกนะ อย่างนี้นะมันเปิดหลังมึงบ้าโบแต่พี่โฟกยิงได้นะ
มันอยู่ mark 3
มันอาจจะไม่เห็นกูเห็นปะดูมูดิ
ไม่เห็นแต่พี่โฟกยิงได้ฟรีมากเฮ้ย โอเคมันโดดอยู่พี่โฟกอย่าเปิดตัวดีกว่ารอก่อน
โอเคโอเคได้ มาเพิ่มละ mark 3เต็มตี้นะ
เออถ้าต้องช่วยบทบอกเลย
โอเค
อุ้ย
อ้าว
โอเคมันเห็น
ซ้ายนู่น
อ๋อไม่ใช่
ซ้ายนู่นซ้ายนู่น
ไกลยิงมา
ซ้ายไกล
โอเคกินตามกราฟกูเพื่อน2 ตี้
โอเคเพื่อนโอเค
กราฟน้ำเงินกู 2 ตี้
ดูมุมพี่โฟกดิ
ไม่แปลว่าตรงโบไม่ใช่วะ ช่างมันพี่โฟกรอก่อนมันต้องตีกันเองมันต้องตีกันเอง
เข้าใจ
มันยิงกันเองละ
เข้าใจเมื่อกี้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยน็อกคนนึงไม่รู้ว่าใช่เปล่าเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอเอิร์ธยิงกู
รอพี่โฟกรอแบบ
เออให้แม่งตีกันให้แม่งตีกัน
รอมันตีกัน คนหัวพี่จะมาด้วยปะระวังด้วยนะ
กินมีรถขับมาตรง mark 3
เออเป็นเมนคือ mark สี่ตีหนึ่ง
AG น็อกหนึ่ง
ตีมันนะที่เหลือก่อน
กูอยากยิงเลยว่ะเฮีย
มันเหมือนหลุม mark สี่เลยวะ
เอา รอยิงให้ได้ลูก
สวยพี่โฟกตามดิ
ทำไม่ได้มันอยู่ในควัน
พี่โฟกลองขวา
เออกูเล่นขวาเอง มันโดน
พี่กีนตรงนี้จะมาแล้ว
ไม่มีเนตว่ะ
กีนตรงนี้จะมาแล้ว
กูควรขึ้นไปแจมปะ
อยู่ขวานะพี่กีนมันอยู่ขวานะ
เออพี่ควรขึ้นไปปะ
ก็โหแม่งก็เหนื่อยอยู่ว่ะผมว่าค่อยๆเล่นดีกว่าปะ
อ่ะโอเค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 
เอาที่พี่คิดว่าดีที่สุดเลยตอนเนี้ย
โอเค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 
พี่จะแจมก็ได้นะเว้ยพี่ ถ้าสมมติพี่คิดว่าโอเคก็แจมได้
กูยิงน็อกแต่กูไม่ได้คิว ตามกราฟน้ำเงินกูเปิมกับ AG เพื่อน AG ลุกแล้วกูไม่ได้คิว
ไอโฟนถ้ากูขึ้นไปช่วยมึงจะเป็นยังไงวะ
ก็จะ
ก็ได้อยู่นะมาเล่นซ้ายกูอะ
โดนซุนหลังหรือเปล่า
เออมึงอยู่นั้นก่อนก็ได้เพื่อน
ไม่พี่กีนเห็นข้างหน้าด้วยพี่กีนเห็นข้างหน้าแต่ไม่มีคนเลยอ่ะพี่โฟกผมว่าเรากลับไปรวมไหมไปกลับไปรวมเล่น
โอเค
ครับ
ท้ายวงไหม ผมว่าผมพูดจริงไม่งั้นเสียเว้ย
ได้ โอเคโอเค
แล้วก็หลุมเนี้ยตีหนึ่งโฟกหลุมเนี้ยหลุมนวลหลุม mark สี่กูอะตีหนึ่ง
ผมไม่ทันแล้ว
ฟอเรสครับ
mark 3ยิงกู
ไม่เมื่อกี้พี่ผมไม่น่าขึ้นไปวัดมันอ่ะ แล้วพี่รีบถอยมาที่ผมบอกอ่ะมันดูยังไงก็เสียเลยอ่ะ สถานการณ์มันสงบเงียบก่อนปะวะ
อุ๊ย
เอาอะไรมาเห็น
กูว่าเห็นละ ชัด ชัด
<laughs> เอาอะไรมาเห็น
สแนปปุ๊บกูเห็นเลยกูรู้เลยมันเห็นละ ไอ้เหี้ย
เออเยสเซอร์
เดี๋ยวกูเปิดน็อกบุรีรัมย์แบบ โอ้ไม่ทันว่ะโยกพอดี
Nice
อ๋อนี่บอทบาร์
เปิดไว้อยู่ในร่องใช่ไหมโอเค
เออรอมาร์คสี่
ต้องโฟกัสข้างบน
เราต้องแคร์แค่ข้างบนอ่ะ
ต้องโฟกัสข้างบนดีๆ
ไปพี่โฟก
ใช่ครับ
อ๋อมัน save รถไม่ได้หลุมเลยพวกมันอะพวกไอ้บาร์เลย
เออ
ใครจะยิงเหรอเจอใช่ไหม
เช็คชื่อหน่อยยืนประมาท
นั่นแหละ
จริงด้วย
ฟังนะตอนบุรีรัมย์จะมาตีแล้วถ้าวงต่อไปมันจะมาตีตรง เริ่มจากมาร์คหนึ่งก่อน ข้างหลังก็เริ่มโดนนะ
ขวาสุด อ๋อเห็นแล้ว
รถขับมาหาใช่ปะ
โอ้ลาดไม่ได้ แน่ น้องแทนแล้วกัน
ใกล้แล้วนี่ถูกปะ
เออมาโดนกดหัวมึงดูกราฟน้ำเงินสองตี
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
น็อกวงน็อกวง
ล็อกวงแล้ว
เอจีใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
โอเคโอเคปั๊มยาแป๊บไม่ได้ดูอะไรเลย
เอางั้นแสดงว่าอันนี้อาจจะเป็น AG นะไปเร็ว
ต้องเหลือไอจอนอีกต้องเหลือไอจอนอีกใช่ใช่
เป็นไปได้กินงั้นมึงดูสีไว้เลยเพื่อนดูสีขาดไปก่อน
เพราะว่าชุดเหมือนไอจอนเว้ยชุดน้ำเงินเว้ย
ต้องเหลือไอจอนเป็นคนยิงจัดโมเมนต์
เข้าใจเข้าใจ
ไอจีชัวร์ไอจีชัวร์
งั้นก็มีสิทธิ์มา mark สามกู
อะไรของพวกมึงวะบุรีรัมย์ไอ้เหี้ย
หาไม่เจอว่ะจอนอะ เจ้าผู้หญิงเข้าหัวอะไรยังไม่น็อกวง
เอามาจอดเดินต่ำมาร์คสี่
ไปมึง
อะไรของกู
ตายละ
โอเคตายละ
ตายละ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 
โอเคงั้นเดินต่ำมาร์คสี่ได้คุณภาพกัน
สวยไป
ฟังนะเดี๋ยวพี่ดักบุรีรัมย์ให้
โอเค เก็ต
ค่อยๆเล่นนะพวกพี่อยู่ในวง
เออ ไอ้โฟกกูฉีกยิงซ้ายต่ำแล้วเอ้ยโอ้โหเดินคุยเลยวะเนี่ย
รอช่วยอยู่
มันอยู่ซ้ายต่ำไหมบอ
เห็นแล้วรถมันจอดเต็มเลย
เข้าใจ
รถมันจอดใช่แล้วก็มีเนินใกล้แล้วตัวหนึ่ง
พี่กิน
เข้าใจมึง เราต้องเลือกปิดสักตีหนึ่งกูคิดว่าควรปิดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์มา
โอเค
มาละ
ปิดมาปิดบุรีรัมย์พวกมึงย่อมาปิดบุรีรัมย์
กูมาช่วย แล้วกู
มาช่วยแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยเขาเนียนมาก่อนแล้วตัวหนึ่งวิ่งมา
กูออกขวาสุดเลย ค่อยๆนะไม่ต้องพูดก็ได้ค่อยๆค่อยๆ
พี่โฟกออกขวาอีกเห็นหมดแต่เล่นจากมุมเนี้ยค่อยๆเล่น
บีน็อก
สวยพี่โฟก
ล็อกตัวหนึ่งล็อกตัวหนึ่ง
ค่อยๆค่อยๆโหมระเบิดออินไปเลยต้องรีบปิดหน่อยนิดนึงเพราะว่า
ระเบิดไม่มีระเบิดไม่มีระเบิดไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนออกขวาตีได้
ระเบิดซ้ายขวาผมระเบิด
มีไฟลูกหนึ่ง
เพราะว่าเดี๋ยวหลังจะเข้า ระเบิดมาตรงกู
ค่อยๆเล่นอ่ะ
กูตามอยู่เฮ้ยช้อขวาต่ำลงได้กูขาว
กูติดแฟดกิน มา
ช้อขวาต่ำลงมาช้อขวาต่ำลงมา
มาเจอ
ได้กูเจ็บ
ผมรถแฟด
กูติดแฟดกูติดแฟดกูติดแฟด
แต่สามคนเลย
ล็อกข้างล่างตัวหนึ่งหลังต้นไม้ตัวหนึ่งหน้าตัว
กูน็อกไปสองแล้ว
ต้นไม้ต้นไม้
ตัวท้ายขึ้นเจอ
ซ้ายโอ้ยเฮีย
เฮียสุดท้ายแล้ว
ไม่น่าได้คิวป่ะวะ อาจจะได้คิวหนึ่งดูก่อน
ถ้าเกิดอยู่ดีมีคนมาเล่นมาร์คสามนี่เดี๋ยวผมไปชนที่ ห้องน้ำเลยแล้วซัดเลย
โหดอีกแล้วนักแมนกู
<laughs>
เฮ้ยรถมา
เออ
หน้ากู
จะชนมึงแล้วบอก
ขับไปหาทางมึง ขับไปทางมึงขับไปทางมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขับรถมาเตรียมเลยเตรียมเลยอาจจะชนผม
อ่า
ไปแล้ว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 
อย่างเงี้ยจะชนผมนะ
คันแรกคนเดียวคันแรกคนเดียว
กูกำลังขึ้นรถ
มาแล้วหน้าพี่
กูกำลังขึ้นรถ
ขับหาเป็ดขับหาเป็ด
เออกูขับมาแล้วกูขับมาแล้วมันเห็นว่าตัวเดียวเออ
เฮ้ยมันจะชนผมจะชนผมโอ้ยโอ้มันชนผม
เอา ไป
เอาเลยป่ะ
เลย ตัวเดียว
เอาเลยป่ะ
ตัวเดียว ตาย
น้องหนึ่ง น้องหนึ่งแล้วในหลุมกูน้องหนึ่ง เริ่มมาหลังเข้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 า
ไหวขวาพี่กี้ขวาขวา
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
โอ้ห้องน้ำไอ้เหี้ยห้องน้ำสุดท้าย
ไอ้โบเล่นอยู่
1-1แล้ว ไม่1-1นี่ว่า2ตัวดิเหลือ2 ตัวนะ
ใช่ สองตัว อ้าวมา นี่แน่
อยู่ขวาอีกตัวหนึ่งบอกว่ารถดาเซียเหลือง
ไอ้โบยังไม่ได้ซ้ำตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยเขาโดนยิงปะ
มันวิ่งมาวิ่งมา
กูรอดกูรอดช่วยไปโฟกก่อนช่วยโฟกกูไม่รอดแล้วช่วยโฟกคนเดียวไอ้โฟก
กูรอด
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เออ
ไอ้ภูมาแจมโหเฮียบุรีรัมย์
ชนต่อปะเนี่ย
อะไรวะ
น่าจะมีสิทธิ์โดนต่อสูง
ออกมาเหลือตัวท้ายถูกแล้วนี่หว่าน็อก
เฮ้ย
เฮ้ย
3
เอ้าพี่โฟก
บอ
เอ้า
ขอโทษกูแหลก
<laughs> มันแหลกไอ้รู้เลยรู้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมมันแหลก
มาเหลือเพราะว่าเมื่อกี้มันต้องตัวเดียวแต่
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยหัวค้าง ถูกแล้วมันตัวเดียวไอ้เหี้ยไม่มีใครทักเลยไอ้สัส
ไม่มันมีมันเสียงแข็งกันอะกูก็เลยแบบกูก็เลยกลายเป็นกูไม่ชัวร์
เดี๋ยว คือกูกำลังเอาจะมาดวล
กูยิงหนึ่งกูยิงหนึ่งกินยิงสองถูกต้องป่ะอันนี้ที่ชัวร์
กูยิงหนึ่งไอ้โบยิงหนึ่งแล้วคนละหนึ่ง
ไม่ยิง1 1 1
อ๋อมันขึ้นสามฟีดอะกูได้มาหนึ่งตอนแรก
ใช่ คือมัน คือมันก็เลยครบแล้วไงคือกูอ่ะเพิ่
เออ
อ้า
งมาอ๋อตรงที่ว่า
ยไม่
ไอ้
เอ้ยไม่
ไม่แต่กู
เหี้ยซ้ายตัวหนึ่งมันไม่ขึ้นลงมา
ต้องพูดกันไม่ต้องพูดกัน
คือมึงบอกกูสองตัวไอ้โบเติมอีกสองตัวกูก็เลยไอ้เชี่ยกูก็เลยไม่กล้าถ่วงว่ะหรือกูไม่ได้ยิงมันน็อกวะ กูก็ไม่ชัวร์เลยว่าตัวกูไม่น็อกหรือเปล่า
ไม่ อะไรไม่ต้องพูดกัน
ไม่ คือผมได้ยินเสียงรถก็เดี๋ยวก็เสียงมันนั่นแหละแต่จริงๆคือน้องภู
เราเข้าใจผิด
เออจริงคือน้องภู
ไม่อะไรไม่ต้องพูดกันไม่ต้องพูดกันกูตายอีกแล้วแค่นั้นแหละโดน
แต่ตอนนี้ไม่น่าได้ละ
เฮ้ยเงียบก่อน ว่าไงจ๊ะ ก็มาดิไอ้เหี้ยกูรอเวลานี้มานานด้วย ไอ
อะไรวะไอ้เหี้ย
ไม่สามารถหนึ่งคิวก่อน
นี่อ่ะเป็นไง
เป็นไงอะไรอ่ะ ยอด
คงจบแล้ว
รถมา
เต้าเหรอ
จบแล้วเหรอ
ไปพี่ชาย
ดูจากลายเครื่องบินมันก็น่าจะเราปะวะฮึ
อะไรพระโบเป็นอะไรอ่ะ
แล้วเข้ากัดก้า
เสียงรถใคร ชอบเลย
สะพาน
นี่ตาท้ายแล้วใช่ไหม
เออท้ายละ
เดินไถอย่างเดียวเลยไม่ต้องใช้แล้วรถเลิศอ่ะ เฮ้ยกีเป็นไรอ่ะ
อืม วัดกับมันอยู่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 
วัดสุด วัดสุด
เดี๋ยวกูชุบเองเดี๋ยวกูชุบเองกูเอาแต้มก่อนกูเอาแต้ม
วัดสุด
แต้มชุดแต้มชุด
วัดสุด
เดี๋ยวเราไม่ได้เล่นแรงต้องเป็ด
แต้มชุบแต้มชุบ
วัดสุดวัดสุด
ก็ต้องวัดหน่อยไอ้เฮียมีหมวกเปลี่ยนอยู่ กูถอยมาปั๊มยากูไปไม่ได้นะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูรออยู่ ระวังบนสุดกดนะ
พี่โบผมขึ้นขวาสุด
บอกดูขวาให้พี่หน่อยพี่เอาได้คิวหนึ่ง
โอเค
เฮ้ยโดนไกลๆยิงแหม
กูวิ่งออกซ้ายมาแล้วนะ
เชื่อบีน กูรอดกูรอดกูรอดกูยิง mark
ตอนนี้พี่อยู่บนสุดแล้ว
กูยิง mark 3น็อกดู map
พี่โฟผมต้องชุบเลยผมต้อง
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ใต้เท้าพี่สี่ตัวใต้เท้าพี่สี่ตัว
โอเคกินหาทางเล่นเอาเพื่อน
เราจะปิดไอ้นี่แหละ
ปิดได้ไหนอะ
ไอ้หน้ามึงอ่ะสี่ตัว
จุดกูอยู่ในวงนะจุดกูเริ่มจากจุดกูได้
ได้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 
โอ้โหมันปิด
บอกอะไรไปหากินได้ปะ
ไม่มันปิดไม่ได้นะเว้ยตรงพีอะคือปิดไม่ได้
ต้องไปต้องไป ลงมา
อย่าฝืนได้นะมาหากูเนี่ย
พยายาม
รับหมดเลยเนี่ยมันต้องวิ่งมา
อยู่เพื่อนพยายามอยู่
มันอยู่ตรงนั้นหมดเลยนะตรงที่พี่บอกอะ
เออพี่
ได้ยิง
รู้เรื่องเพื่อน
ฉี่มาแล้ว
ก็คือเขาคือเนี่ยก็คือพวกเพิ่มหมูดอะยิงฟรีนะเราอะรอก่อน
3G ยิงมา
โอ้ตัวสโมกได้
เฮ้ยเดินหน้ากูแล้วเดินหน้ากูแล้วเดินหน้ากูแล้วกูมาแล้วเดี๋ยวกูสมมติไปหลังก่อน เดินหน้ากู เดินที่ mark สองตัวสองตัว
อันหนึ่งพี่ผมต้องลงก่อน
เออลงมาในหลุมเราได้เปรียบเรายิงฟรี
ไม่มี
มันอยู่หน้าพี่กีแล้วนะเว้ย
ไม่มีมันเด็กไม่มี first aid แล้ว
กูไม่มีเลือดเล่นเหมือนกัน
เฮ้ยเขาน็อกตัวหนึ่งนะ เขาน็อกตัวหนึ่งนะ
กูน่าจะโดนลัดไปแล้ว
รู้เรื่องรู้เรื่อง
อยู่เดินที่กูมาเนี่ยอยู่เดินที่กูมาเนี่ย
โอเค
พันแมนเดตแบบไม่มีเลือดละ
รอพร้อมได้ปะ
ได้พี่กินเห็นละ
พี่ต้องเล่นคนเดียวก่อนนะเพื่อนเล่นไปเลยเล่นไปเลย
สวยสวยสวยอ๋อเขามีสองตีนะ
เฮ้ยกูเฮ้ยมึง กูว่ากูชิดได้ว่ะ
มาแล้วพร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว
ไปเลยเดี๋ยวพี่กินไปก่อน
ลองดิมึงลองดิมึงลองให้หน่อยดิ
พี่โฟล็อก
ได้กูล็อกให้กูล็อกให้
พร้อมแล้ว
ตามกูมาคนหนึ่งได้ปะ
ได้
บอกไป
ไอชุดขาวตายแน่นอนอ่ะแต่กูรอเดี๋ยวกูรอมาดิมาเดี๋ยวดิ
ผมเห็นสโมกแล้ว
กูรออยู่เร็วๆ
ทีมนะสองทีมนะ
อ่ะเข้าใจ
กูไม่ได้คำแล้วกูวิ่งมาด้วย
พี่โฟไม่ มียาใช่ไหม
ขึ้นขวาขึ้นขวาเอา
ไม่มี
เอ้ยผมเนี่ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
บอก เออ
แปดมา
ไอ้ตีกู
หน้าผมนะ เจ็บตัวนึงแต่น้อง
ตายหมดปะ
ยัง
ยัง
เอ้ยกูยิง แม่
เนี่ยละเฮ้ยดันพี่กินมันดันผมพักแม่งอยู่
ดัน
ไอ้สัตว์เกมค้าง
โอ
เปลี่ยนภาษาไม่ได้อ่ะ
้
เอ็ดแม่อะไรเนี่ย
อะไรครับพี่ชาย
ไม่
เลือดมันก็ไม่มีว่ะ